ผู้ลงสมัครทั้ง สาม คนนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งครับนายชัยสิริสุภลักษณ์จินดาอดีตนายกอบจ.อุตรดิตถ์สี่สมัยครับที่ลาออกก่อนกำหนดลงพื้นที่หาเสียงเน้นการสานต่อนโยบายเดิมไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ครับ ขณะที่นายโปรยสมบัติผู้สมัครอิสระหมายเลขสองครับชูนโยบายสร้างทางรถไฟสู่ชายแดนย้ายเรือนจำออกจากพื้นที่กลางเมืองและฟื้นฟูสนามบินครับและหมายเลขสามครับนายสหวิทย์อภิชัยวิศรุตกุลอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับชูนโยบายยกมาตรฐานคุณภาพชีวิตทุกคนดูแลผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้สูงวัยสร้างสวรรค์เมืองน่าอยู่ครับ
ส่วนที่บริเวณที่ว่าการอำเภอทั้ง เก้า อำเภอค่ะ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทยอยรับหีบบัตรและอุปกรณ์การเลือกตั้ง บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นายฉลองฤทธิ์ศรีสูงเนิน ผอ.กกต.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้รับการร้องเรียนเรื่องการกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้ง เนื่องจากผู้สมัครแต่ละคนรู้กฎเกณฑ์การเลือกตั้งเป็นอย่างดี พร้อมกับเชิญชวนประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันพรุ่งนี้